สวัสดีค่ะ พี่แพรอักษรจุฬาเจ้าของเพจ Facebook Great Chula Tutor สอนภาษาอังกฤษออนไลน์กลับมาแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะ น้องๆถามหาพี่แพรบ่อยมากเลยนะก็คือพี่แพรคะเมื่อไหร่จะมาต่อใน part ที่ 3 Error สำหรับ O-NET M.6 สักทีนะคะ วันนี้มาแล้วนะจ๊ะนะคะสำหรับน้องๆที่รอพี่แพรอยู่นะคะ ขอโทษนิดนึงนะคะเพราะว่าพี่แพรมีงานเยอะมากเลยนะคะ วันนี้มาต่อให้แล้วนะคะสำหรับภาษาอังกฤษ O-NET M.6 ปี 2564 ที่หนูมาสอบไปเมื่อต้นปีนะคะ มาต่อใน part ที่ 3 Error ข้อ 26 ถึงข้อ 35 นั่นเองนะคะสำหรับคนที่เข้ามาดูแพรเป็นครั้งแรกนะ อย่าลืมกด subscribe กด notification ไว้ได้เลยนะคะ เพราะว่าถ้าวันไหนแพรเข้ามาอัปโหลดวิดีโอนะคะ YouTube ก็จะเตือนเรา ติ๊งติ๊งแพรมาแล้วนั่นเองนะคะ ส่วนคนที่อยากได้เอกสารสำหรับวันนี้นะคะ หรือว่าทุก part เลยตั้งแต่ part 1ถึง part 6ที่แพรจะทำเนี่ย ก็คือโหลดได้จากลิงก์ข้างล่างได้เลยนะคะ พี่แพรแปะไว้ให้ทั้งใน description แล้วก็ใน top comment ด้วยนะคะ ส่วนคนที่อยากเรียนกับพี่แพรเป็นคอร์สวิดีโอนะคะ เข้าไปสมัครกันได้เลยนะในเพจ Facebook Great Chula Tutor นั่นเองนะ ตอนนี้พี่แพรมีคอร์สของม.3 ด้วยนะ แล้วก็เป็นGAT Eng แถม O-NET ด้วยนะคะ แล้วก็วิชาสามัญนั่นเองนะ ส่วนคอร์สพวกนักศึกษาหรือว่าอะไรก็ตามนะคะจะเป็น TOEIC หรือว่า TOEFL ITP นี่ก็มีเช่นเดียวกันนะจ๊ะ อ่ะโอเค วันนี้มาต่อกันเลยเนาะใน part ที่ 3 นั่นเองนะคะ ใครทำไปก่อนหน้าพี่แพรแล้วนะคะ อยากอธิบายอยากเฉลยรายละเอียดนะคะ ก็รอพี่แพรถึงวันนี้ก็คือขอบคุณมากเลยนะ เพราะว่าดิฉันหายไปนี่คือดิฉันหายจริงๆ เพราะว่าเวลางานเยอะนี่ก็เยอะจริงๆนะเอาพี่แพรอย่าพูดมากค่ะเริ่มเลยนะคะโอเค มา การจับ error คือการจับผิดใช่ไหมนะคะ การจับผิดก็คือในข้อสอบ O-NET อ่ะเขาผิดมาให้อยู่แล้วใช่ปะดังนั้นเนี่ยเราต้องแก้ให้มันถูกต้องนั่นเอง เก่งมากนะคะ สิ่งที่เขาให้มาไม่ใช่ประโยค แต่มันเป็น passage อ่านยาวเลยแล้วก็เอ้ยข้อนี้ผิดว่ะเราต้องแก้ให้ถูกใช่ไหมคะอ่ะทีนี้เป็น passage เป็นเรื่องเดียวกัน ดังนั้นเนี่ย tense หรือว่าการเล่าเรื่อง storytelling มันต้องเป็นแนวแนวเดียวกัน เอางี้ดีกว่า ข้อ 26 ถึงข้อ 30 เนี่ย พี่แพรบอกว่าถ้าเราได้ tense ไหน tense หนึ่ง tense เดียวเนี่ย คือแบบเราถูกเกือบหมดทุกข้อแล้วนะ จริงๆนะคะ เพราะว่าเขาสอบเรื่อง tense เรานั่นเองนะ เพราะการเล่าเรื่องแต่ละเรื่องเนี่ย มันต้องเป็น tense เดียว อย่างเช่นแบบพี่แพรพูดถึงพระอาทิตย์ตกพระอาทิตย์ขึ้นอย่างเงี้ย มันเป็นความจริงทางธรรมชาติดังนั้นเนี่ย มันต้องเป็น past present simple เพราะว่ามันเป็นเรื่องทางธรรมชาติความจริงทางวิทยาศาสตร์ใช่ไหมแต่ว่าถ้าพี่แพรเล่าเรื่องตอนที่แพรอายุ 6 ขวบ พี่แพรเล่าอดีตของตัวเองอะ่ะ มันผ่านไปแล้วพี่แพรจะไม่มีทางย้อนกลับไป 6 ขวบแล้วอะนะดังนั้นมันเป็น past tense เก่งมาก ใช่ไหมดังนั้นพี่แพรถึงบอกว่าข้อสอบที่เป็น passage อะมันง่ายตรงที่เวลาเล่าเรื่องเนี่ยมัน tense เดียวกันอยู่แล้วนะคะมาดูกันเลยนะสำหรับ passage นี้นั่นเอง The ostrich is probably the best known among those birds that cannot fly เล่าเรื่องธรรมดาเลยนะคะ นกกระจอกเทศ ขีดจ้ะ นกกระจอกเทศ <laughs> ไฮไลท์ของดิฉันอยู่ไหนอยู่นี่นะ เขียนภาษาไทยเองได้ปะเออ นะคะ นกกระจอกเทศเนี่ยคือรู้อยู่แล้วว่าเป็นนกที่แบบ เออ บินไม่ได้นะ นกกระจอกเทศตัวใหญ่ๆ ขายาวๆ นั่นแหละ ใช่เลย ทีนี้มาดูข้อ 26 ค่ะ They are being the largest living bird and the only bird blah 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 นะคะ คือจริงๆเขาจะบอกว่ามันเป็นสัตว์ที่เป็นนกที่ใหญ่ที่สุดในโลกนั่นเองที่มีชีวิตอยู่ตอนนี้นะคะ ข้อ 26 ผิด เพราะว่าเขาใช้อะไรเนี่ย they are being จะบ้าหรอนะคะ คือตั้งแต่แรกที่เขาเล่ามาเนี่ย มันเป็น verb ช่องหนึ่ง คือมันทำไมคะ มันเล่าถึงความจริงทางธรรมชาตินะคะ ก็คือ present simple verb ช่องอะไร verb ช่องหนึ่งนั่นเองนะคะ เติม s หรือ es หรือไม่เติมขึ้นอยู่กับประธานนั่นเองนะคะ จะมาแบบ เฮ้ย มันกำลังเป็นสัตว์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกบ้าเหรอนะคะ ข้อ 26 ไปดูซิ ข้อ 26 there were, it is, it has been, they were, it was อ่ะ ตัดอะไรที่มันเป็นอดีตออกไปก่อนเลย ในเรื่องนี้ไม่มีอดีต ในเรื่องนี้ไม่มีอดีตจ้า นะ มีแต่ปัจจุบันความจริงทางวิทยาศาสตร์ ความจริงตามธรรมชาติเท่านั้น โอ้ย2กับ3เรื่องอะไร เลือกอะไร present simple verb ช่อง 1 เท่านั้น ข้อนี้ตอบข้อ 2 เก่งมากค่ะ It is ตรงนี้คือจะบอกว่า it นี่คือ the ostrich ก็คือตัวเดียวนั่นแหละนะคะ เนี่ย ตัวเดียวก็คือประธานคนนี้เนี่ยนะคะ the ostrich คนนี้นะคะ มันนะคะ มันตัวเดียวด้วยเนี่ยนะคะ เพราะว่าเรา refer ถึงประธานที่ประโยคที่แล้วอะเนาะนะคะ มันเป็นสัตว์ที่ใหญ่ที่สุดนะคะ แล้วก็เป็นนกที่ทำไมเนี่ย เป็นนกที่ that is ever having two toes on each foot นะคะ ก็คือมี 2 เท้าบน foot เออไม่ใช่นะ toe 2 นิ้วสิ toe นี่คือนิ้วนะคะ นิ้วอะไรด้วยนิ้วโป้งเนี่ยนะนิ้วใหญ่อะ2นิ้วที่บนเท้าเดียวนะคะเอาข้อ 27 จะมา ever having บ้าหรอ การที่สัตว์มีเท้านะคะ มันก็ต้องเป็นความจริงทางธรรมชาติ ดังนั้นใช้ tense อะไรเนี่ย present simple tense เหมือนกันเลย 27 ไปกาค่ะ that has, which will not have, that should have, which must have, that would not have ใส่อะไรมาบ้าบอ ไม่ได้เลยนะคะ ตอบได้เดียว that has, that has ซึ่งมี มีก็จบเลยเนี่ยนะคะ verb ช่องหนึ่งโอเคปะเออเขาเล่าถึงความจริงทางธรรมชาติ ความจริงทางวิทยาศาสตร์ ดังนั้นเนี่ย เราไม่ต้องใช้ tense future ไม่ต้องใช้ past tense ใด ๆ ทั้งสิ้นเลย โอเคปะข้อ 28 ก็ตอบคล้ายๆกัน ไปอ่านสิ เออ It used its great speed and exceptional eyesight เขาบอกว่าคืออีตัว ostrich อีตัวนกกระจอกเทศเนี่ย ใช้ ความเร็วของมัน แล้วก็ใช้สายตาที่แบบพิเศษของนางนะคะ จะมาใช้ use แบบเติม ed เป็น past tense อย่างเงี้ยได้ปะน่าเกลียด น่าเกลียดมากๆ ต้องใช้อะไร ต้องใช้ verb ช่องหนึ่ง โอ้ยไปตอบสิคะ ไปตอบเลยค่ะ เอา future tense มาเกี่ยวข้องด้วยไหมเนี่ย past tense เกี่ยวไหม No way ข้อนี้ตอบข้อ 3 นั่นเองนะคะอ่ะคือมันใช้สายตา มันใช้ speed ของมันเนี่ย เราก็ต้องใช้ present simple tense verb ช่อง 1 นั่นเองนะคะ เพราะมันเป็นความจริงทางธรรมชาติของนกกระจอกเทศนะคะอ่ะทีนี้เขาบอกว่า เฮ้ย มันใช้ it use its great speed and exceptional eyesight พี่แพรให้ค่ะความหมายของ exceptional นะคะเป็น adjective หมายถึงแบบพิเศษ เป็นที่แบบเป็นที่ยกเว้น เป็นข้อยกเว้น คือมันพิเศษจนต้องเป็นข้อยกเว้นเลยนะคำว่า except คำว่า except จริง ๆ มันหมายถึงยกเว้นนะคะ แต่ว่า adjective ของมันคือ exceptional exceptional คือพิเศษจนต้องเป็นข้อยกเว้นเลยนี่นะคือมันมีการมองมีสายตาพิเศษมากๆ by helping it escape from its enemies นะคะ คือช่วยในการที่ทำให้มันหนีคู่ต่อสู้หนีศัตรูได้นะคะ ข้อ 29 ผิดตรงที่อะไรเอ่ยพี่แพรเคยบอกว่าประโยคนึงนะคะ ประโยคความเดียวมี verb แท้ได้ 1 ตัวพี่แพรขามันมี verb แท้อยู่ที่ use แล้วไงคะ พี่แพรเปลี่ยนเป็น use use present tense เรียบร้อยแล้วนะคะ ใช่ถูกต้องนะคะ แต่ตรงนี้เป็น verb ไม่แท้ non finite verb นั่นเองนะคะ non finite verb นะคะ ก็คือ verb ช่วยนะคะ verb ช่วย ช่วยอะไร ก็คือมันไม่ใช่ verb แท้นั่นแหละนะคะ by helping โดยการช่วยนะคะ แต่มันต้องใช้สายตาเพื่อที่จะช่วย ใช่ไหมเพื่อที่จะช่วยนะคะ verb ไม่แท้มีอยู่กี่อย่างนะ มี 3 อย่างก็คือ to infinitive 2 ก็คือ gerund verb เติม ing และก็ 3 participle นั่นเองนะคะ ข้อนี้เป็น non finite verb แบบที่ 1 นะคะ ก็คือ to infinitive เพื่อที่จะจุดจุดจุด เพราะอย่าลืมว่าเขาใช้อะไรนะคะเขาใช้อะไรลูก เขาใช้ speed และ eyesight เพื่อที่จะช่วยให้มันหนีจากศัตรูของมันได้นั่นเองนะคะ ดังนั้นตรงนี้ใช้ verb to infinitive นั่นเองนะคะ เพื่อที่จะช่วย เอาตอบอะไรล่ะเนี่ย 1 2 3 4 หรือ 5 ดีคะ ข้อนี้ตอบข้อ 2 เก่งมากค่ะ ตอบข้อ 2 นะ ส่วนข้อ 1 ใช้ไม่ได้เลย เพราะมันเป็นอันนี้มันเป็น verb แท้นะ มันเติม s นะ มันเป็น present tense ซึ่งในประโยคนี้มันเป็น present tense ที่ use แล้วนะคะ ประโยคความเดียวมี verb แท้ได้ 1 ตัวเท่านั้นนะคะอ่ะส่วน helping เป็น gerund ตรงนี้ไม่ตอบนะคะ help เป็น past tense ไม่เอา to be helping คือมันไม่ได้กำลังช่วย แต่การช่วยของมันคือเป็นความจริงในปัจจุบัน เป็นความจริงทางวิทยาศาสตร์นะคะอ่ะโอเค ทีนี้มาดูข้อ 30 กันเลยนะคะโอ้ยผมเข้าปากนะคะอ่ะมาดูข้อ 30 กันเลยนะคะ Its long leg carry it in giant strides of above 5 meters at speeding up to 60 kilometers per hour นั่นเองนะคะเขาบอกว่าขาของมันเนี่ยนะคะขาของมันเนี่ยก้าวกระโดดได้มากกว่า 5 เมตรนะคะในความเร็วสูงถึง 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ โอ้ยผมเข้าปากมากเลยอะแป๊บนึงนะ อ่ะ โอเคนะคะ คือ speed ความเร็วใช่ไหมคะ ในณ speed ที่สูงถึง 60 กิโลเมตรนะคะ At นะคะเป็น preposition preposition ต้องตามด้วยคำนามนะคะหรือนามวลีเสมอนะคะ noun phrase เสมอนะคะทีนี้ speed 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 มันคือคำนามอยู่แล้วก็คือความเร็วนะคะแต่ในที่นี้ความเร็วของมันคือเท่าไหร่ล่ะ up to 60 kilometers up to 60 kilometers นั่นเองนะคะซึ่งมันเยอะมากใช่ไหมสูงถึง 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ย ดังนั้นเนี่ย speed นี้เป็นเอกพจน์หรือพหูพจน์คะ เป็นเอกพจน์หรือพหูพจน์คะ เป็นพหูพจน์แน่นอนนะ ข้อนี้ไปตอบอะไรเนี่ย 30 ตอบอะไรคะ 30 ตอบข้อ 3 นั่นเองนะ speed speed นะคะอย่าลืมว่าคำว่า speed คือคำนามในตัวของมันอยู่แล้วคือความเร็วนะคะทีนี้เราต้องไปดูด้วยว่าความเร็วที่เขาให้มา มันเป็นเอกพจน์ความเร็ว 1 กิโลเมตร หรือว่ากี่กิโลเมตรก็ว่าไป ถ้า 60 กิโลเมตรโอ้โหสูงถึง 60 กิโลเมตร คือมันเป็นพหูพจน์แล้วเติม s ให้เขาด้วยนะคะอ่ะโอเค ทีนี้ไปต่อเลยนะ ข้อ 31 ถึงข้อ 35 5 ข้อมาดูว่าเราต้องแก้ให้ถูกยังไงนะเป็นจดหมายอ่ะเป็นจดหมายที่ธิดารัตน์เขียนถึงลินดานะคะอ่ะเขาบอกว่าอะไร I'm home at last ในที่สุดฉันก็ถึงบ้านสักทีคำว่า at last นะ เป็นวลีหมายถึงในที่สุดมันคือ finally นั่นเองนะคะ finally I'm home คือในที่สุดฉันก็ถึงบ้านสักที เหมือนกับคำนี้เลยค่ะ I'm home at last ฉันถึงบ้านแล้วจ้านะ I'm sorry that I didn't write to you sooner as jet lag เขาบอกว่าขอโทษนะที่ฉันไม่ได้เขียนถึงเธอทันทีที่ถึงนะ เพราะว่าฉัน jet lag jet lag ก็คือ ก็คือแบบว่ายังปรับเวลาไม่ได้นั่นเอง เวลาที่เราเดินทางไปต่างประเทศนะ เดินทางไปอเมริกาอย่างเงี้ย ประเทศไทยคือเวลาเท่านี้แต่ว่าพอไปถึงอเมริกาเนี่ยเราจะง่วงนอนเพราะว่า เขาจะกลางวันกลางคืนมันไม่เหมือนกันกับประเทศเราใช่ปะนะคะ อันนี้เหมือนกัน jet lag เออฉันแบบสับสนมึนงงกับเวลาเหลือเกิน ฉันเลยไม่ได้เขียนหาเธอนะคะ ทีนี้ jet lag มันเป็น noun phrase นะก็คือเป็นนามวลีนะคะ jet lag เป็น noun phrase นะคะ เป็นนามวลี ซึ่งถือเป็นคำนามนั่นแหละ ทีนี้คำเชื่อมของมันจะใช้ as เพราะว่าไม่ได้นะคะ เพราะว่า as มันต้องบวกด้วย sentence หรือว่าประโยคที่มี subject และ verb แท้เสมอ ดังนั้นเนี่ย เราต้องเปลี่ยนเป็นคำเชื่อมอะไรที่บวกด้วย noun phrase ได้คะ เออ มันต้องหมายถึงเพราะว่าด้วยนะนะคะ เพราะว่า เออ ขอโทษนะ ฉันไม่ได้เขียนถึงเธอ เพราะว่าฉัน jet lag อะเพราะว่าความ jet lag ของฉันน่ะนะคะ ไปดูข้อ 31 เลยค่ะ if due to when it in case of หรือว่า so as นะคะสำหรับพี่แพรนะพี่แพรบอกเลยว่าพี่แพรจะตัดคำเชื่อมที่บวกด้วย sentence ออกไปเลย อย่างเช่น if หมายถึงถ้านะคะ อันนี้ มันต้องบวกด้วย sentence หรือว่าประโยคอูตัดออกไป when เมื่อนะคะต้องบวกด้วย sentence ตัดออกไป so as เพื่อที่ว่าก็ต่อไปเช่นเดียวกันนะคะส่วน due to of ตรงเนี้ยบวกด้วยคำนาม บวกด้วยคำนาม สังเกตจากมันต้องตามหลังอะไร ตามหลัง preposition นะคะ พวก preposition from to อะไรอะ of blah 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 มันเป็น preposition ที่ต้องตามด้วยนามหรือ noun phrase นะคะ ซึ่งตรงนี้ดิฉันนะคะเลือกข้อ 2 หรือข้อ 4 ดีคะ ตอบเดี๋ยวนี้นะ เพราะว่าหรือเนื่องจากคะ ข้อนี้ตอบข้อ 2 due to due to หมายถึงเนื่องจากนะคะ เนื่องจากมันมีความหมายเหมือน because of นั่นแหละนะคะ ตามด้วยคำนามเลยนะคะ ส่วน in case of in case of บวกคำนามก็จริง แต่ in case of มันหมายถึงในกรณีที่นะคะอ่ะโอเค เนี่ยเออขอโทษนะที่ฉันไม่ได้เขียนถึงเธอ เพราะเนื่องจากอาการ jet lag ของฉันเองนะคะ I have had to stay in bed more of the time for 2 days นะคะเขาบอกว่าฉันอยู่บนเตียงโอ้ฉันแบบสลบเหมือดบนเตียง ก็เกือบเกือบ2วันอะเป็นเวลา 2 วันนะคะ แต่เขาจะใช้คำว่า more of the time ไม่ได้ more มันคือมากกว่านะคะ มากกว่าเวลาเป็นเวลา 2 วันคือแค่พูดแค่นี้ก็งงแล้วใช่ปะนะคะ ดังนั้นเราไม่ใช้ more of the time เราไม่ใช้ more of the time แต่เราใช้เกือบเกือบจะทั้งหมดของเวลาเป็นเวลา 2 วันนั่นเองนะคะ Idiom นี้นะคะหรือว่าสำนวนนี้เราใช้คำว่า most of นะคะเราใช้คำว่า most of นั่นเองนะคะดังนั้นขอให้ตัดข้ออื่นออกเลย เพราะมันเป็นสำนวนในการใช้ most of หมายถึงเกือบจะคือเกือบจะหมดเวลาทั้งหมดนั่นเองนะคะแต่ทีนี้หนูจะเลือก 3 หรือเลือก 2 ต้องมาดูที่ most of times เติม s หรือว่า most of the time ข้อนี้ตอบข้ออะไร ข้อนี้ตอบข้อไหนดีคะ ถ้าให้เราเดาเลยมีโอกาสถูก 50 50 แล้วนี่ ข้อนี้ตอบข้อ 3 นั่นเองเก่งมากค่ะ เพราะว่าเขา specific มาให้เราว่า 2 days 2 days เวลาของเขาที่เขาจำกัดมาแล้วว่า 2 วันนะคะ ดังนั้นเราใช้ most of the time most of the time นะคะก็คือเกือบจะทั้งหมดของเวลาเป็นเวลา 2 วันนั่นเองนะคะ แต่ถ้า most of times ตรงนี้คือเกือบจะทั้งหมดของเวลาซึ่ง time ตรงนี้ไม่ specific ว่ากี่วันกี่เดือนกี่ปีมานะคะ เพราะเขาเอาไปเติม s ที่ times นั่นเอง โอเคไหมนะคะ แต่ the time the time คืออะไร the คือ specific มาแล้วนะคะ แล้วเราต้องไปดูหน้าดูหลังด้วยว่าเขา specific มาแล้วว่ากี่วัน 2 วันนั่นเอง most of the time for 2 days นั่นเองนะคะ ที่เขาอยู่บนเตียงนั่นเองนะคะ ทีนี้มาดูข้อ 33 ค่ะ The flight was delayed for 2 hours. โห flight บินเนี่ย delay ตั้ง 2 ชั่วโมงแน่ And it is quite bored to get stuck at the airport. มันดูจะน่าเบื่อที่จะต้องติดอยู่ที่ airport นั่นเองนะคะ ทีนี้ข้อนี้ผิดที่คำว่า bore เราเข้าใจถูกแล้วค่ะ ว่ามันผิดเดี๋ยวพี่แพรจะพูดให้งงทำไมเนี่ยนะคะ bore bore เป็น verb แสดงความรู้สึก ดิฉันเคยบอกแล้วว่า special verbs นะคะ เป็น verb พิเศษ มันแสดงความรู้สึกได้เว้ยนะคะ bore bore ถ้าเป็น verb แท้มันจะหมายถึงรู้สึกเบื่อนะคะ แต่ถ้า verb to be บวก boring นะคะ be บวก verb ing จะหมายถึงน่าเบื่อนั่นเองนะคะ แต่ถ้า be บวกเป็น verb ช่อง 3 จะหมายถึงรู้สึก อ๋อ ดิฉันเขียนผิดนะคะ อ่ะ อันนี้ไม่ใช่รู้สึก ไอต้องเป็นทำให้นะคะ อ่ะ bore เป็น verb แท้หมายถึงทำให้เบื่อนะคะ แต่ถ้า be บวก verb ing หมายถึงน่าเบื่อ be บวก verb ช่อง 3 be bored be bored หมายถึงรู้สึกเบื่อ ทีนี้เนี่ยมันจะรู้สึกเบื่อได้ปะ ไม่สิ การที่เครื่อง delay มันต้องน่าอะไร น่าเบื่อ มันต้องเปลี่ยนเป็นอะไรเนี่ย เออ is นี่คือเอาคงไว้เพราะมันเป็น verb to be ใช่ปะนะคะ is quite Bore boring นั่นเองนะคะพี่แพรขา quite quite มีมาทำไมคะquite นะคะ เป็น adverb ขยาย adjective อีกที เพราะว่า boring ตรงนี้ทำหน้าที่ adjective นะคะ quite quite ขยาย adjective นั่นอีกทีมันหมายถึงค่อนข้างอะเฮ้ยแกมันค่อนข้างน่าเบื่อว่ะนะคะ ที่ต้องติดอยู่ที่ airport นั่นเองโอ้ยข้อ 33 ไปตอบเลย 33 ตอบอะไรดีคะ ข้อนี้ตอบข้อ โอ้โออะไรล่ะ ตัด bore ตัด bore ตัด bore ออกเหลือ 1 กับ 4 เอ้ย 1 กับ 3 1 กับ 3 ข้อนี้ตอบข้ออะไรคะ อุ้ยพี่แพรขาหนูจะเอา was หรือหนูจะเอา has been ดีคะ หนูไปดูค่ะว่าเขาใช้อะไรแล้วเนี่ย ประโยคที่อยู่ข้างหน้าเขาใช้อะไรแล้วเนี่ย เออ มันเป็น verb ช่องสองใช่ไหม ดังนั้นเนี่ย มันต้องเป็นอะไร มันต้องเป็นอดีตมาแล้ว เพราะเขาไปรอเครื่องตั้งแต่อดีตแล้วใช่ไหมตอบเลยค่ะ ข้อนี้ตอบข้อ 1 นั่นเองนะคะ was quite boring was quite boring อ่ะทีนี้มาดูข้อ 34 ค่ะ Anyway ยังไงก็ตามอ่ะเปลี่ยนเรื่องคุยกันแล้วนะ I'm back at home for all my family นะคะ ก็คือตอนนี้เขาเล่ามาแล้วว่า ฉันกลับมาที่บ้านพร้อมกับครอบครัวของฉันนะคะ จะมาใช้ preposition for ไม่ได้นะคะ กลับมากับครอบครัว กลับมาพร้อมกับครอบครัวนะคะ เปลี่ยนไปใช้ preposition อะไรนะคะ between ระหว่าง with ด้วย within ภายใน nearby ใกล้ๆ หรือว่า here with อยู่ที่นี่ด้วย ข้อนี้ตอบเลยดีคะ ข้อนี้ตอบข้อ 2 เก่งมากค่ะนะคะ I'm back with all my family นั่นเองนะคะ ก็คือด้วยทั้งหมด ด้วยพร้อมกับครอบครัวของฉันทั้งหมดนะคะอ่ะโอเค I'm back at home with all my family นะคะ but I am really miss you or your mom and your dad ก็คือฉันคิดถึงเธอ คิดถึงพ่อแม่ของเธอด้วยนะคะ ในที่นี้นะ เขาเปลี่ยนมาใช้อะไรแล้ว สังเกตซิเขาเปลี่ยนใช้มาใช้อะไร tense อะไรแล้วคะ present simple tense เพราะว่าเขาพูดถึงปัจจุบันนะคะ เขาใช้ present แล้ว เขาไม่ได้เล่าเรื่องอดีตที่อยู่ใน flight บินใช่ปะนะคะ เพราะว่า I'm back I am back นะคะ I am really อะไรเนี่ย I hope อะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือเขาพูดถึงปัจจุบัน present simple tense แล้วนะ ดังนั้น miss ตรงนี้เป็น verb แท้ได้เลย มันหมายถึงอะไร มันหมายถึงคิดถึงอ่ะ เออ ฉันคิดถึงเธอ ฉันคิดถึงพ่อแม่ของเธอ ดังนั้นเขาไม่ควรจะใช้ verb to be ตรงนี้เลย เขาใช้ miss ที่เป็น Verb แท้ได้เลยนะคะ เขาใช้ miss ที่เป็น verb แท้ได้เลยนะคะอ่ะดังนั้นตรงนี้ข้อ 35 ตอบอะไรดีคะ ซึ่งเป็น present simple tense ธรรมดาเลย ตัด tense อื่นๆออกที่มันน่าเกลียดออกนะคะ ข้อนี้ตอบข้อ 4 นั่นเอง I really miss you, your mom and your dad นั่นเองนะคะ เพราะว่า miss สามารถเป็น verb แท้หมายถึงคิดถึงได้เลย ไม่ต้องใช้ verb to be มาช่วยนั่นเองนะคะอ่ะโอเค เป็นไงบ้างคะสำหรับ error วันนี้นะคะ จริงๆ error ในO-NET test หรือว่าใน GAT Eng นะคะ มันจะพูดถึง tense มากกว่า ดังนั้นเวลาที่เขาให้ passage มา หรือว่าเขาให้จดหมายมาอย่างเงี้ยนะคะ ให้เราดูเลยว่าเขาเล่าเรื่องอดีต ปัจจุบันหรืออนาคตนะคะ tense ที่หายไปหรือว่า tense ที่แก้ให้ถูกต้องไม่ไกลจากสิ่งที่เขาเล่าเรื่องหรือว่า story telling นั่นเองนะคะ วันนี้พี่แพรต้องขอจบ error ในวันนี้นะคะ เจอกันครั้งหน้าจะเป็น part ที่ part 3 เอ้ยไม่สิ part 4นะคะ น่าจะเป็น writing แล้วนะคะ writing จะเป็นเรื่อง grammar ซึ่งนอกเหนือจาก tense นั่นเอง เจอกันครั้งหน้าได้ไหม เจอกันครั้งหน้านะกันนะ วันนี้ไปก่อน ใครอยากสมัครเรียนภาษาอังกฤษวิดีโอคอร์สกับแพรเข้าไปในเพจ Facebook Great Chula Tutor ได้เลย เจอกัน part หน้าค่ะ วันนี้ บ๊ายบาย